พื้นที่แสดงสินค้าที่เป็นรูปตะกร้าไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องก็ได้ไปคลิกที่คลิปก็ได้ครับแม้มันจะมีตะกร้าเหลืองอยู่ก็กด
ก็คือพูดง่ายๆมันเสียบไมค์ร้องเพลงได้มีมีไมค์แยกต่างหากนะครับมี
คลิกเข้าไปที่ตะกร้าเหลืองนะครับแล้วคลิกกดเข้าไปที่แอมก็กดซื้อตอนนี้เลยนะครับ ซื้อตอนนี้ เนาะเพิ่มที่อยู่ตรงนี้ก็ป้อนชื่อ ตรงนี้ก็เบอร์โทรนะหนึ่งสองสามปุ๊บเลือกประเทศนะครับ ประเทศไทย เห็นไหมข้อมูลที่อยู่เลือกภูมิภาคอ่าเป็นกรุงเทพนะครับ กรุงเทพทีนี้มันจะให้เลือกเขตอำเภอนะครับ เขตอำเภอเสร็จนะที่อยู่เราแล้วนะครับ สมมุติเป็น สิบสองทับ อ่าทับยี่สิบสาม สมมุตินะครับ ทีนี้ก็พิมพ์ซอยพิมพ์อะไรไป ไอ้ที่มันเลือกมาถ้ามีอันไหนตรงเราก็จิ้มได้เลย แต่ถ้ามันไม่ตรงไม่ต้องไปจิ้ม เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ นะที่เราต้องทำก็แค่บันทึกเนาะถ้าเป็นเบอร์โทรที่เราไม่เคยสั่งซื้อนะครับ เวลาเรากดทำการสั่งซื้อปั๊บเนี่ยนะมันจะมีข้อความ นะครับเข้าข้อความเข้าไปที่ เอส เอ็ม เอส เรานะครับ ก็คือตรงปุ่มข้อความเนี้ยนะเป็น TikTok อย่างเงี้ยนะฮะรหัสยืนยันใช่ไหม จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ รหัสยืนยันของคุณคืออะไรเนี่ยเอาไอ้เลขหกตัวนะครับเลขหกตัวที่สั่งส่งไปของพี่นะ ไม่ใช่ของผมนะ อ่าเอาไปกรอกนะครับ ตรงที่มันเด้งขึ้นมาให้ยืนยันนั่นแหละ นะ เสร็จปุ๊บมันก็เท่ากับว่าทำการสั่งซื้อเรียบร้อยนะครับ มีแค่นี้เอง